ส่งงานชุด สี่พันเก้าร้อย ครับผม เก้า หกจุดห้า ซับสิบนิ้วครับ ทำเป็นปลั๊กเสียบไฟปลั๊กเดียวนะครับแล้วก็ไว้ต่อแบตเตอรี่นะครับก็มีขั้วต่อมีพัดลมระบายนะครับ ฝาด้านบน service นะครับทำหูดึงให้ ข้างมีหูยกนะครับ เอาไว้ร้องเกะครับ นุ่มๆครับผม สวัสดีครับ วันนี้เอาชุดฟังในบ้านชุดเล็กครับชุดนี้ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นงานหุ้มหนังนะครับผมงานหุ้มหนังสีดำนะครับ ก็จะเป็น แหลมจานสี่นิ้วกลาง หกจุดห้า ซับสิบนิ้วปั๊มนะครับผม เพาเวอร์ ใช้ เอ บี สี่ Channel หนึ่งตัวนะครับถ้าเป็น power สองตัวแยกกลางแยกซับอยู่ หกพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย เป็น power ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้จูนเพิ่มเติมนะครับ เป็นหูยกนะครับ หูยกในตัว แล้วก็ฝาด้านบนมีที่ดึงนะเปิดสวิตช์ได้นะครับ ด้านหลังนะครับก็ทำเป็นปลั๊กเสียบปลั๊กเสียบไฟบ้านนะครับตอนนี้เสียบอยู่ แล้วก็มีขั้วต่อแบตเตอรี่นะครับก็แดงบวกแดงลบนะครับแล้วก็มีพัดลมระบายนะครับ พัดลมระบายออกมา สี่พันเก้าร้อย ครับผมชุดนี้ ปีใหม่นะครับ ปีใหม่เป็นปี มี เอ ส ดี card เสียบ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ต่อ Input เข้ามาได้อีกนะครับชุดหนึ่ง แล้วก็รับบลูทูธในตัวมีเสียบไมค์สองช่องนะครับตรงปุ่มนี้ปรับไมค์นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการเชื่อมต่อนะครับเริ่มแรกก็ปิดลงก่อนนะครับผม เสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะครับ เสียงรอบข้างเยอะนะครับเพราะว่าหน้าร้านติดถนนหมายเลขสองนะครับถนนเส้นใหญ่อ้าวปิดนะปิดก่อนนะครับผมเริ่มต้นเดี๋ยวผมจะล้างชื่อก่อนนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับผม พอเราเปิดมาแรกเราก็เข้ามาตั้งค่าบลูทูธนะครับ อ่าตอนนี้นี่นะครับชื่อบลูทูธที่เชื่อมอยู่แต่ว่าจะลบออกก่อนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับโทรศัพท์ค่อนข้างช้านิดนึง อ่า ล้างชื่อออกก่อนเรายกเลิกไปคู่ แล้วก็ปิดบลูทูธก่อนนะครับ อ่า เริ่มแรกเลยแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กพอขึ้นไฟนะครับ ตัวนี้จะตั้งเป็นไฟ สิบสองจุดเก้า นะครับผม ก็ดูปุ่มก่อนนะครับ ว่าปุ่ม volume ให้ดีแล้วก็ปิดไว้นะครับ สองปุ่มนี้ ปุ่ม volume กลางกับ volume sub นะครับ ปิดไว้ เปิด เปิดปุ๊บ ไฟติดนะครับผม อ่า แล้วก็เร่งเสียงนิดนึงนะครับ พอได้ยิน แล้วเราก็กดปรับโหมดนะครับ เพราะว่าเริ่มต้นไม่มั่นใจว่าโหมดมันอยู่โหมดบลูทูธไหม แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดปุ่ม กดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่ม play นี่นะครับ กด กดฟังไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นวิทยุนะครับ เรากดไปอีกครับ
Hit.
เดี๋ยวเอาขึ้นนิดนึงนะครับ ไม่ได้ยิน นี่ เอฟ เอ็ม นะครับ
Bluetooth mode.
อ่า ถ้าขึ้นบลูทูธเมาส์อย่างนี้นะครับ พอขึ้นบลูทูธเมาส์ แล้วก็มากดเปิดบลูทูธนะครับ แล้วก็นี่นะครับ โทรศัพท์มันกำลังค้นหา มันจะขึ้นคำว่าบลูทูธเลยนะครับ แล้วก็กดแตะนะครับ แตะแล้วก็จับคู่ได้เลย
The Bluetooth device
อ่าเนี่ย
is connected successfully.
เสียงมันขึ้นแล้ว แล้วก็ออกหน้าไปเข้า YouTube นะครับ อ้าว เสียงระดับเสียงก็เร่งไว้สุด แล้วก็ถอยลงสักขีดสองขีดนะครับ เรามาเล่นที่ปีออก เราอยากร้องคาราโอเกะแล้วก็พิมพ์เลยครับ พิมพ์คาราโอเกะแล้วก็พิมพ์ตามชื่อเพลงแล้วก็เติมตามด้วยคาราโอเกะครับ อยากร้องเพลงอะไร ก็มีหมดนะครับใน YouTube เดี๋ยวจะหาให้สักเพลงนะครับผม นี่สำหรับร้องเกะนุ่มๆเพราะครับผม ตัวนี้เป็นปรับกลางนะครับ ตัวนี้เป็นปรับเบสนะครับ ที่เหลือก็เป็นเบส mid high เป็นเบส mid แล้วก็แหลมของกลางครับ ไมค์ก็สองปุ่มนี้นะครับ ก็เร่งกลางขึ้นก่อน แล้วค่อยตามด้วย sub ครับถ้าเรามีไมค์ลอยแล้วก็เสียบได้เลย เสียบแล้วก็ยืนร้องนะครับผม เหมาะกับไว้บ้านนอกดาว ศาลากลาง ศาลาหน้าบ้านอะไรประมาณนี้ครับ ไว้ร้องเกะสังสรรค์กันนะครับ ชุดไม่ใหญ่มาก ลูกเบสก็กลมกลืนกับเสียงกลางนะครับ แต่ถ้าชอบเบสหนักๆหน่อยก็ต้องอัพเป็น เพาเวอร์ สองตัว แล้วก็หนักขึ้นมาก็อัพเป็น ซับโครงหล่อนะครับ ก็ดันสเปคนะครับ เพราะตู้ตัวนี้รองรับได้ถึงสอบสิบนิ้วสองร้อยยี่สิบมิลนะครับผม แต่ว่าสำหรับราคาเท่านี้ได้ ประมาณนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ จัด ให้คุ้มๆเลยครับชุดนี้ อ่า ก็ประมาณนี้ครับผมชุดนี้ สี่พันเก้าร้อย บาทครับผม ไม่รวมจัดส่งนะครับ ค่าจัดส่งก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ สนใจก็เบอร์โทรติดต่อด้านล่างนะครับ ช่องทางการติดต่ออื่นเฟซไลน์ท้ายคลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ